ไม่เป็น สนับสนุนโดย ทับทิม Eyes Contact Lens ที่ทุกคนใส่สวย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแงะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนแห่งความรักนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนวาเลนไทน์แล้ว แต่ว่าวันนี้เทนี้ทับทิมมาแงะคนเดียวนะคะ เพราะว่าเจส้มบอกว่าเจส้มลาป่วย เจส้มบอกว่าวันนี้เจส้มจะป่วยนะคะ ก็เลยลาป่วย <laughs> ก็ไม่รู้หมายความว่ายังไงเหมือนกันขอเอาเป็นว่าขอให้เจส้มหายไวๆแล้วกันนะคะ แล้วก็รีบมาแงะกันเร็วๆ แต่ว่าตอนนี้เรามาแงะของขวัญจากทางบ้านกันก่อนนะคะ ของเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้ก่อนก็ได้เนาะ จากเด็กหญิงเขมินกรุงเทพจ้ะทำมาน่ารักนะ Hello Kitty กิ๊ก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  เหงาเลยเจ๊ส้มไม่มา หรืออู้ก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะ พี่ทับทิมพี่ส้มหนูชื่อเปเล่ส่งมาครั้งที่2แล้วหนูส่งกระดาษทิชชู่ลายน่ารักไปให้ค่ะ แบ่งกันนะคะ มาดู นี่ทิชชู่เหรอดูสิมันเหมือนผ้าเช็ดหน้าดูสิสีสวยอ่ะขายที่ไหน
ไม่
อยากซื้อมาใช้ดูสิ
ไม่กล้าใช้เลย
ไม่กล้าใช้เลยเนาะสวยอะมีลายแบบว่าคริสต์มาสนี่ถ้าพี่ทับทิมทำร้านอาหารพี่ทับทิมจะซื้อไปใช้นะคะ ดูดิดูน่ารักมากเลยทิชชู่น่ารักขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้แบ่งกันใช้นะ น่ารักมาก จากร้าน Alisa Collection ค่ะ Alisa Collection ขายอะไรอะน่ารักดูหูยส่งมาตอกย้ำความคิดถึงเจ๊ส้มโอ้ยเซเลอร์มูนตึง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 ปุงปุงปุงเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เพลงเซเลอร์มูนอ่ะอันนี้เพลงเปาวุ้นจิ้นแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ
<laughs> ตอบมุนจิน
จากร้านอาริซ่ามาดูกันว่ามีอะไรบ้างอ่ะเงี้ยออกมาให้ดูก่อน <gasps> เฮ้ย สวยมากอุ้ยเจ๊ส้มพลาดมากไม่ยอมมาเทปนี้ ไม่รู้ทำไมต้องลาป่วยวันนี้ ป่วยก็ป่วยไม่จริง นี่สวยมากเลยอลิซ่าคอลเลกชันค่ะ ก็ยังมีอันนี้อีก เดี๋ยวที่แบ่งไปฝากเจ๊ส้มโอ้ยพวงกุญแจน่ารักจัง อันนี้ได้ใช้จริงแน่นอน ส่งของมุ้งมิ้งมาขนาดนี้ดูสิคะสำหรับใครที่บ้าเซเลอร์มูนนะอย่างทับทิมอย่างเจ๊ส้มเนี่ยเข้าไปดูได้เลยที่ร้านอลิซ่าคอลเลกชันขออ่านอันนี้ก่อนนะคะ เขาบอกว่าถึงคุณส้มคุณทับทิม สวัสดีค่ะมาจากร้านอลิซ่าคอลเลกชันชื่ออาจจะคุ้นหูคุ้นตาบ้าง ติดตามรายการคุณทับทิมและคุณส้มมานานแอบรู้ว่าทั้งสองชอบเซเลอร์มูนเลยตั้งใจส่ง glitter case มาคาถามาให้แปลงร่างกันนะคะ เป็นรุ่น signature ที่ทางร้านเราออกแบบเองค่ะ นี่ สามารถห้อยพวงกุญแจได้ด้วยนะคะสำหรับแฟนรายการแงะ capture หน้าจอมาสั่งลดทันที 20% เอา capture หน้าจอไปนะคะ ที่อาริซ่าคอลเลกชันลด 20%เลยดูน่ารักมากมากเขามีนี่ลูกเล่น อ๋อมีพวงกุญแจมาให้แล้วเราก็เอาพวงกุญแจนี้นะคะ ใส่เข้าไปในนี้ได้เขาจึงจึงจึงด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 ึงนี่ <laughs> น่ารักอะมุ้งมิ้งมากเลยชอบ นี่เดี๋ยวเราพิมพ์เอาไว้ใช้นะคะ ขอบคุณมากเลยเขาแบบ handmade เป็นคาถาแปลงร่างปริง ของเจ๊ส้มก็สวยอะแกะของเจ๊ส้มดูดีกว่าเจ๊ส้มไม่มาแกะได้หมดนี่ <laughs> เขาทำเป็นแบบว่านูนๆด้วยนะเนี่ย ตรงนี้จับก็จะเป็นนูนๆดูแข็งแรงดีนะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ต่อมาค่ะจากผู้ส่งน้องออยอรุณรัศมี น้องหวานเวนะ น้องพลอยสีชมพูอู้3คนเลยเขาแบบว่าแพ็คมาเป็นของขวัญเลยอะรวมกันส่งมานะคะโอ้โหขอเทออกมาเลยนะ ของเยอะจริงๆ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนูฝากให้พี่มิ้งด้วยค่ะ
ว้าว
นี่อันนี้ของพี่มิ้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีๆพี่มิ้งมาช่วยทับทิมแงะหน่อยสินี่อันนี้ของเจ๊ส้มได้ยำยำช้างน้อยอุ้ยแต่ว่าทับทิมชอบกินสีเนี้ยพี่จะเก็บไว้ แล้วก็มียำยำช้างน้อยสีแดงเหรอเฮ้ยสีแดงอันใหม่ปะไม่เคยกินอะรสบาร์บีคิวนะแล้วก็มีห้ามแกะอ่านโน้ตก่อนอ้าวมีแบบนี้ด้วย อันนี้ของพี่ทับทิมนะคะ เป็นยางเจ๊ส้มก็เป็นยางทำรูมแบนเอาไว้ทำรูมแบนได้นะเจ๊ส้มทำไม่เป็นหรอกเดี๋ยวทับทิมทำเองนี่แล้วก็มีลายด้วยน่ารักมากเลยนะคะ อุ้ย โอเค
โอ้โห
<laughs> ประกอบไปด้วยมีรูมแบนน่ารักน่ารักแล้วก็มีโบเอาไว้ติดหัวนะคะ ของเจ๊ส้มและของทับทิมเอง ขอบคุณมากนะคะ ต่อมานะคะ ผู้ส่ง หูเขาทำมาแบบน่ารักวาดรูปน้องโยโย่น้องเรนโบว์น้องโมบายน้องแป้งฝุ่นทำมาน่ารักจังเลยนะ อันนี้ทีมงานก็สแกนมานะคะ เพราะว่าของเยอะมากๆ ส่งมาเป็นหลายร้อยร้อยกล่องเลย อาจจะแกะอาจจะแงะไม่หมดนะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเรนโบว์ค่ะ หนูกับพี่ๆช่วยกันเลือกมานะคะ ขอให้พี่ๆชอบของนะ นี่วาดน่ารักพี่ทับทิมหัวเหลืองมาเลยอ้าวน้องโมบายก็วาดด้วยนี่ใครไม่รู้นะคะ วาดเอง นี่อ้าวเอายังไงอะคือให้พี่วาดเองหรือว่าหรือยังไง
<laughs>
ให้วาดเอง
วาดเอง
น้องให้เราวาดเองค่ะน้องส่งกระดาษมาให้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับกระดาษอ่ะต่อมาโอ้มีเบอร์ด้วยนะ จากนางสาวธมนวันอยู่ที่กรุงเทพนี่เอง ดูเหมือนจะเป็นของกินนะ อันนี้แหละ ถูกใจที่สุดอ่านจดหมายกันก่อนเขาบอกว่า สวัสดีค่ะพี่ทีมเจส้มวันนี้หนูมีขนมสุขภาพมีประโยชน์มาฝากพี่ๆค่ะ เป็นขนมธัญพืชอบกรอบแบบพอดีคำหรือ Nutri Ball มาจากคำว่า Nutrition Ball นะคะทำมาจากธรรมชาติ 100% ไม่ใส่แป้งเนยนม พี่ทับทิมเจส้มไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ ความหวานได้มาจากกล้วยและน้ำผึ้งแท้ค่ะ ขอให้มีแต่รอยยิ้มและสุขภาพที่ดีนะคะ Present a gift from Earth เขาบอกว่าไม่ใส่อะไรนะไม่ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่แป้ง เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะอ้วนนะทับทิมว่าอันนี้แหละเหมาะกับทับทิมสุดช่วงนี้กินขนมเยอะมากเลยอ่ะ น้องส่งปั้นจิตมาให้จากภาคใต้กินหมดเลยอ่ะ <laughs> ทุกกล่องเลย อันนี้เขาแบบเป็นบอลเหมือน Energy Ball เมื่อกี้เขาเรียก Nutri Ball นะคะ เดี๋ยวทิมจะลองกิน กลิ่นกล้วย อร่อยมากเลยอันนี้ประกอบไปด้วยอัลมอนด์ ทำมะม่วงหิมพานต์ขอเคี้ยวก่อน อร่อยมากเลยอ่ะมิ้งลองกินมันเหมือนซีเรียลอาหารเช้าแต่ว่ามีน้ำผึ้งแล้วก็มีกล้วย
กัดคำแรกกลิ่นหอมกล้วยเลยอ่ะอร่อย
อืม
อันนี้ใช้ได้เลยถ้าจะสมัครเป็นสมาชิกทำยังไงอ่ะแบบให้ส่งมาบ้านตลอดบอกด้วยนะเข้ามาคอมเมนต์บอกด้วยนะชอบกินมากเลยเดี๋ยวจะสั่งซื้อเองชอบมากเลยขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวพี่เอาไปกิน อันนี้ดีอันนี้ดีอ่ะต่อมาค่ะ IG Ammy Brownie Stick น่าจะเป็นบราวแท่งปะ Brownie Stick นะคะเฮ้ยเทปนี้ส่งขนมมาเยอะมากเลย เฮ้ยเจ๊ส้มไม่มาดีใจอ่ะ <laughs> คุณทับทิมคุณส้มวันนี้ส่ง brownie stick มาให้แบ่งๆกันนะคะไม่แบ่งจาก IG Ammy Brownie Stick หรือ Line Ammy 2545นะส่ง brownie stick มาให้มันคือยังไงเนี่ยปกติเราจะกินแต่บราวนี่ที่แบบเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมเอาลองแงะมาดูกันนะคะเมื่อกี้เรากินแบบขนมสุขภาพไปแล้วอันนี้เรากินขนมแบบตามใจปากมั่งนี่
อื
เป็น stick แบบนี้
ม
ช่างกล้องหือดังเลยอยากกินใช่ไหมเอาไป
อ้าวขอบคุณครับ
รสเหมือนช็อกโกแลตแท้นะคะช็อกโกแลตแท้หอมๆเลยอ่ะเหมือนแบบช็อกโกแลตข้นๆอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ส่งมาให้รีวิวอร่อยมาก เทปนี้มีความสุขอ่ะเฮ้ยไม่ได้บอกว่ามีความสุขไม่ได้เดี๋ยวจะส้มงอน จาก Mermaid Prim Mermaid Prim นะคะอยู่นนทบุรีค่ะชื่อร้านน่ารักเนาะ Mermaid Prim Mermaid ที่แปลว่านางเงือกนะคะนางเงือกน้องเด็กเรียกว่านางเงือกเอาพี่มิงยังกินอยู่แหละ เฮ้ยเดี๋ยวนะเทปนี้ทำไมขนมเต็มเลยอ่ะ ดีใจเจะส้มไม่มาโอ้เทปหน้าจะไม่ให้เจะส้มมาแล้วค่ะล้อเล่นละเล่นเดี๋ยวนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านแบ่งให้พี่มิงพี่ตากล้องด้วยนะคะจากร้าน IG Mermaid Prim ค่ะนี่เอาอีกด้านหนึ่งสวัสดีค่ะคุณทับทิมคุณส้มวันนี้ทางร้าน Mermaid Prim ส่งของให้ครั้งแรกยินดีจะส่งของนำเข้าจากต่างประเทศมาให้ทานเล่นนะคะหวังว่าคงชอบนะคะนี่ของเล่นแล้วก็ขนมนำเข้าจากต่างประเทศมันเป็นยังไงมาบางทีบ้านเราบางจังหวัดนะคะก็ไม่มีของเล่นแบบว่านำเข้ามาขายนี่เดี๋ยวทับทิมจะเปิดประตูสู่โลกกว้างให้ทุกคนเห็น
โอ
น่ารัก้อ่ะเฮ้ยโปเกมอนน่ารักมากเลยทำน่ารักอ่ะมาดูมีอะไรบ้างของเล่นนำเข้านะคะนำเข้าจากไหนยังไม่แน่ใจอันนี้น่าจะนำเข้าจากจีน <laughs> ก็มีจากหลากหลายประเทศนะคะทั้งแบบเหมือนขนมสิงคโปร์จากประเทศหลายๆประเทศเลยนะคะเฮ้ยเทปนี้ดีมากอ่ะนี่ เขาบอกว่าให้แบ่งพี่มิงแล้วก็พี่ตากล้องด้วยนะคะ
ว้าว
ได้เลยเป็นเหมือนขนมปังเหมือนแบบเหมือนไอติมไหมเขาทิมเปิดให้ดูนะคะกินได้อยู่เว้ยในนี้มีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน
ใต้ขนมปัง
โอ
เป็นช็อกโก้แลตโคนอยู่ข้างในรีวิวหมดเทปนี้ก็น่าจะแบบกินครบ 3,000 แคลอรี่พอดีอ้วนนี่ค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่เป็นอย่างนี้นะคะ
โอ้
ใครที่เห็นรูปร่างหน้าตาขนมอันนี้ก็ซื้อมากินได้แต่ถ้าจะกินจากตูด โอ้เยอะ มันมีกลิ่นครีมวานิลาหอมหอมหวานหวานนะคะหวานมากแหมหวานอ่ะ
<laughs>
อร่อย พี่มิ้นกินต่อ
ต้องกินด้วยเหรอ
กินต่อกินต่อ
หวาน
หวาน
เขามีว่าเหมาะกับเด็กๆเดี๋ยวพี่จูเนียร์เอากลับบ้านไปแยกกันอันนะคะแต่ว่าถ้าพี่เอาอันนี้โปเกมอนน่ารักฝุดๆไป ทับทิม Eyes คอนแทคเลนส์ที่ทุกคนใส่สวยเสกสีตาให้ดูอ่อนละมุนและเป็นประกายเลนส์ตัดขอบทำให้ดวงตาดูคมเด่นยิ่งขึ้นใส่สบายใส่ได้ทุกวันตาดูสดใสเป็นประกายแบบทับทิมคุณก็มีได้มีไซส์มินิและ big eye คอนแทคเลนส์รายเดือนมีสีเทาน้ำตาลและฟ้าค่าสายตาครบพร้อมส่งสั่งซื้อตอนนี้หรือสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่ LINE เซเลบทับทิม Facebook และ IG ทับทิม Eyes Contact Lens ทับทิม Eyes Contact Lens ที่ทุกคนใส่สวยการันตีจากผู้ใช้ว่าทับทิม Eyes ใส่แล้วตาวิ้งเป็นประกายด้วยตัวเลนส์สัมผัสค่าอมน้ำ 42% เลนส์นิ่มๆใส่ง่ายใส่สบายไม่เคืองตาเสกสีตาให้ดูอ่อนละมุนยิ่งมองใกล้ๆยิ่งหลงรัก ต่อมาค่ะจาก1อะไร I The Style 1E นะคะจากเขตบึงกลุ่มกทมนี่เองติว อุ้ย เหนียวมากเดี๋ยวแกะให้ดูก่อนนะคะ ช่วงนี้เสื้อผ้าก็ส่งกันมาเยอะๆทับทิมต้องทยอยใส่ โอ้เขียวมากๆเลยนะคะเฮ้ยเขียนว่าอะไรอะ Policier น่าจะเป็นภาษาแบบฝรั่งเศสหรืออิตาลีป่ะแปลว่า police ไหมแล้วก็ด้านนี้นะคะวู้เท่ดี ฝากร้าน i.thestyle 1e ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะเขาบอกว่ากราบสวัสดีพี่ทับทิมเจส้มและทีมงานทุกๆคนนะคะวันนี้ทางร้านส่งเสื้อมาให้หวังว่าจะชอบนะคะส่งครั้งแรกเลยกำลังเปิด pre-order เสื้อผ้าสไตล์เกาหลีไม่ใช่แบรนด์แล้วนะคะแต่ว่านำเข้ามา แล้วก็บอกว่าชื่อร้านอ่านว่า i the style 1e นะคะกลัวจะอ่านงงๆนะนี่ขอบคุณมากเลยนะคะให้ดูเป็นเสื้อผ้าแบบเกาหลีที่งงมากว่าใส่ด้านไหนอ่ะแต่ว่ามันใส่ได้สองด้านมันใส่ด้านนี้ได้นี่นะเป็นหมวกมี hoodie นะคะแล้วก็เป็นอย่างนี้เอาคอออกมาแล้วก็แบบจิ้งใส่อย่างนี้ด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งสมมติวันไหนเบื่อใส่ด้านนี้บ้าง ได้อ่ะเท่แล้วก็จะใส่อย่างนี้แล้วข้างหลังก็เนียนๆนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูดิตลกเนาะไปดูกันได้นะคะเสื้อผ้านำเข้าเกาหลีเท่มากเลยขอบคุณมากค่ะ ต่อมาจากคุณกุ๊กไก่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ มาดูกันเนาะโอ้โห so many squishy นะคะนี่เอาให้ดูก่อนแบให้ดูเขาบอกว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อกุ๊กไก่นะคะของที่ให้อาจน้อยแต่ให้จากใจนะคะนี่ไม่น้อยเลยและนี่น่ารักอะแล้วก็ยังมี choker อีก choker ขาวดำนี้นะคะน่ารักมากแต่ที่น่าสนใจคือนี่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 ดู squishy ซะก่อนจึงอันนี้ squishy แบบไม่ค่อยเคยเห็นแบบนี้อ่ะอันนี้เป็น โดนัทกับขนมปังนะคะ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มหอมแล้วป่ะอยากรู้แค่นี้เฮ้ยหอมชอบเลยปิ้ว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 ไม่กล้าแกะออกมาจากแพ็กเกจนะคะเดี๋ยวน้องๆว่าอีกแล้วน้องๆชอบว่าพี่พิมพ์แกะของมาจากแพ็คเอาแกะไปแล้ว <laughs> ลืมตัวปิ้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 วความ slow หนักมากนี่นี่นี่หอมหอมนะคะเหมือนโดนัทจิ๊กจิ๊กจิ๊กแล้วก็มีหลายอย่างเลยค่ะมีให้พี่ส้มด้วยนะเดี๋ยวทับทิมเอาไปฝากเจ๊ส้มให้เจ๊ส้มหายป่วยก่อนตอนนี้ป่วยบอกว่าวันนี้จะป่วยไม่รู้รู้ได้ไงว่าวันนี้จะป่วยเจ๊ส้มอ่ะเมื่อวานก็ไม่ป่วยงงนี่ Hello Kitty ค่ะของทับทิมเองแล้วก็ยังมีสกุชชี่อื่นๆอีกเยอะเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะเลิฟเพียบทีมพี่ส้มนะคะน้องสศิธรเด็กหญิงสิริการเด็กหญิงวิไลรัตน์เด็กหญิงสิริยากรรวมกันส่ง4คนจากกรุงเทพค่ะน่ารักอ่ะมีวาดรูปมาให้นะคะอันนี้แต่โดน EMS ปิดไปแล้ว <laughs> เปิดด้วยนะคะไม่น่าไว้วางใจอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าหัวเราะดัง แค่หัวโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเห็นขาเดี๋ยว
เห็นขาแล้ว
เห็นขาแล้วโอ้ชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจน นี่แหละรักที่พองเต็มใจ
มันคือกระจั่วอ้ายอ้ายอ้ายกระจั่วหลุดกระจั่วหลุดเฮ้ยเอากระจั่วกลับไปก่อนกระจั่วขึ้นไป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 ปิดไว้ <laughs> ต่อมาดูด้านนี้เหรออย่าหลุดมาดูด้านนี้ก่อนนะคะแหมรวมกันมาส่ง4คนมาแกล้งพี่ทีมใช่ไหมน้องมีโน้ตมาให้เฮ้ยวาดรูปน่ารักจังเลยปิ้ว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  เฮ้ยมีของน้องเด็กน้องฟองดู <laughs> นี่เป็นแบบขนมกระดูกหมานะคะนี่ลูกๆชอบมากเลยน้องเด็กน้องฟองดูชอบกิน เดี๋ยวเอาไปให้แล้วก็มีขนมมีของพี่ทับทิมจากน้องขิม เยอะมากอ่ะมีของพี่ส้มด้วย เจ๊ส้มของเจ๊ส้มก็เยอะแต่เจ๊ส้มไม่มาก็เป็นของทับทิมวันนี้ เดี๋ยวอันนี้กันนะคะเอาไประบายสีด้วยนะคะเฮ้สวัสดีเจ้าหญิงทับทิมเองฮ่าขอเสนอเจ้าหญิงทับทิมแห่งเมืองแงะว้าว ถ้ามี Post-it ถ้ามี Post-it แบบนี้สีชมพูคือของทับทิมของเจ๊ส้มสีส้ม เขาให้ดูตรงนี้นะคะดู Post-it ถ้ามีสีส้มคือของเจ๊ส้มนี่เขาฉลาดจังเลยอ่ะมีแบบแบ่งด้วยนะแบบสีไหนของใครของใครยังไงนะคะสวัสดีราชินีทับทิมเองฮ่าฮ่าขอเสนอราชินีส้มแห่งเมืองแงะอ้าวราชินีส้มนี่นะคะดัดฟันด้วย สวัสดีค่ะหนูชื่อขาค่ะหนูชอบพี่ทับทิมกับเจ๊ส้มมากเลยค่ะอยากให้มีรายการแงะทุกวันและหนูส่งของเล่นอื่นๆไปให้เล่นในรายการด้วยนะคะอยากเห็นพี่ทีมกับเจ๊ส้มเล่นค่ะขอให้ชอบนะคะส่งของเพื่อนๆหลายคนอ่านโน้ตก่อนนะค่อยแกะของค่ะอย่าลืมแงะของของทุกชิ้นนะคะน้องขา ชื่อเท่มากเลยเอาอันไหนก่อนดีอะคือเยอะจริงๆเอาของทับทิมก่อนนั้นอันนี้แงะเลยจิ๊ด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 ไม่มีแมลงสาบแล้วใช่ไหมคะไม่มี ปลอดภัยเฮ้ยใจหายพี่ดิวนี่ เฮ้ยขนม <laughs> ขนมจ้าจ้าเมื่อก่อนจะบอกว่าซื้อกับพี่มิ้งนะคะ
โอ้
ทุกวันเลยตอนเด็กๆเนาะเราเดินไปซื้อขนมจาจาอันนี้เป็นบ้านประกอบบ้านรุ่นใหม่ขอดูซิว่าเดี๋ยวสมัยนี้เขาเป็นแบบเป็นยังไงบ้าง อ่ะทับทิมได้บ้านอะไร ทับทิมได้ดูเหมือนการค้ารุ่งเรืองรูปเหมือนเป็นร้านอาหารนะคะเขาเขียนว่าการค้ารุ่งเรืองนี่เดี๋ยวนี้ยังมีคนเล่นอยู่ไหมอะขนมจาจาไหนคอมเมนต์มาบอกพี่พิมพ์หน่อยสิใครยังเล่นอยู่ก็จะเป็นพื้นนะคะเป็นหลังคาแล้วก็เป็นตัวบ้านแบบนี้เป็นบ้านตุ๊กตาที่เราต้องประกอบเองนะคะจากจาจาชอบมากเลยขนมก็อร่อยมากนี่ทับทิมได้บ้านนี้ค่ะ number 212กิกิกิเดี๋ยวไปเล่นนะขอบคุณมากเลย น้องส่งมาให้เยอะอะเฮ้ยต้องตัดออกมาจากเจ๊ส้มก่อนเดี๋ยวเจ๊ส้มว่า อันนี้คืออะไรอะมันจะเป็นกระจกแต่อันนี้น่าสนใจกว่า น่าสนใจ ไม่เคยเห็น เป็นนิ่มๆทำไมวันนี้อะไรก็มีแต่ไข่ดาวอะดูดีดูชุดทับทิมก็เป็นไข่ดาวนะวันนี้ไข่ดาวไข่ดาว นี่ก็ไข่ดาวทำไมวันนี้มีแต่ไข่ดาวตอนเช้าก็กินไข่ดาวนี่ค่ะอุ้ยอุ้ยนิ่มนิ่มนิ่มเฮ้ยอุ้ยนิ่มมืออะ เฮ้ยจะกระจีมือเฮ้ยจะกระจีมือ อุ้ยมันนิ่มอะออกมา นี่ไข่ดาวบุ้มบุ้มบุ้มบุ้ยเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้ไม่ใช่สกุชชี่นะอันนี้มันเป็นนิ่มๆแบบอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นผิดด้านต้องอย่างนี้จึ๊กนี่เอาไข่ดาวติดไว้ที่บ้านแบบนี้เลยพ่อแม่ไม่ว่าน่ารักดี ขอบคุณมากค่ะเอาไข่ไปเล่นต่อ กล่องใหญ่เลยจากจุฬาลักษณ์อยู่จตุจักร BKK ค่ะโอ้ ร้านนี้ร้านประจำเลย Time of Princess ชอบมากๆเลยถ้าพิมชอบใส่แบรนด์นี้ลง IG ไม่รู้ว่ามีใครเคยเห็นบ้างหรือเปล่าแบรนด์นี้น่ารักจะเป็นแนวแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรอย่างนี้นะคะ มีความหอมทะลุกล่องออกมาเลยมาดูกันซิว่าเป็นยังไงบ้างคอลเลกชันใหม่เฮ้ยผ้าดีดี อ๋อเป็นแบบตรงนี้ใส่แขนเข้าไปได้แล้วก็จะเป็นเปิดไหล่นะคะแบบนี้ สวยมากเลยเหมาะกับแบบ summer summer สีฟ้าฟ้าขาวๆแบบนี้แต่แดนสวยไหมอ๋อเอาไว้ใส่ด้วยกันแน่เลยอ่ะอันนี้จะเป็นแบบเหมือนเสื้อสูทนะคะเสื้อสูทนี่น่ารักขอบคุณมากค่ะจาก Time of Princess ใส่ถ่ายใน IG ให้นะจาก Bedtime Story นี่คืออะไรเหรอเฮ้ยเยอะมาก bake ที่แปลว่าทำขนมปะคะอบขนมอะไรอย่างเงี้ย โห โหเดี๋ยวเอามาก่อนเอาออกมาทำความเข้าใจก่อนนะ ส่งมาให้ทั้งหมด4กล่องนะคะดูซิแต่ละกล่องเหมือนกันหรือเปล่าเรื่องหนึ่งเป็นสกุชชี่เหรอเป็นอะไรอ่ะให้ดูไม่ใช่สกุชชี่เป็น
ขนมปังบ้าขนม
บ้านขนมปัง อ๋อมีหลายแบบ อันนี้เขาส่งเซตบ้านขนมปังมาให้นะคะ ก็จะมีบิสกิต แล้วก็กล่องใส่ไอซิ่ง แล้วก็มีถุงบีบไอซิ่ง มีช้อนมาให้ มีไม้จิ้มฟัน มีเกล็ดน้ำตาลหลากสีมาให้นะคะ แล้วก็บอกวิธีทำด้วยโอ้เดี๋ยวนี้ถ้าเราอยากทำขนมที่บ้านเราก็สามารถสั่งเป็นแพ็กเกจอย่างนี้มาได้เนาะ น่ารักอะ่ะ เนี่ยทับทิมให้ดู อยากทำแบบนี้วาเลนไทน์ก็สั่งมาได้นะคะ เฮ้ยน่ารักมากเลย แล้วพวกนี้ก็จะเป็นน้ำตาลไอซิ่งคือทั้งหมดเนี่ยสามารถกินได้ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าทับทิมจะทำหัวใจ อันนี้ก็จะมีบิสกิต น่าจะเป็นบิสกิตรูปหัวใจนะคะ สะดวกสบายสุดๆเลย หอม นี่ก็จะเป็นบิสกิตตัวหนังสือต่างๆนะคะ นี่ค่ะทำเป็นรูปหัวใจได้อย่างนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะทำพวก homemade baking หรือว่าขนมปังขนมเค้กอะไรอะไรที่บ้านนะคะ ก็สามารถสั่งได้เลยเอาดูอีกทีนึง Bake Time Story นะคะที่ IG ก็มี bake time underscore story น่ารักขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ สุดยอดเป็นของที่ไอเดียดีมาก อะ จากมหาลกา BKK อยู่กรุงเทพนี่นะคะ มหาลกา เหมือนแบบมหาลกา อ้าวอ่านโน้ตก่อนละกันนะ สวัสดีค่ะพี่ทับทิมพี่ส้ม ตอนนี้กำลังทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองอยู่นะคะ เลยส่งชุดให้พี่ๆเป็นของขวัญปีใหม่ย้อนหลังค่ะ ติดตามตั้งแต่รายการแกะเลยนะคะ นี่ตอนนี้เป็นแงะ อีกหน่อยก็จะเป็นแพะ <laughs> จะมีหลายเวอร์ชันนะคะ นี่มีของเจ๊ส้มด้วย ไม่แน่ใจว่าดีไซน์เดียวกันหรือเปล่า ดูของทับทิมก่อน เฮ้ยอะไรอะเดรสเหรอ เป็นผ้าแบบยืดๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบผูกคอแบบนี้ นี่ ดูไซส์ทับทิมเลยนะเนี่ย ใส่ได้พอดีแน่นอน เดี๋ยวไว้ใส่ถ่ายลง IG สวยๆให้นะคะ ดูแล้วท่าทางจะใส่แล้วหุ่นดี เพราะว่าเป็นทรงแบบเนี้ย แล้วก็ของเจ๊ส้ม ของเจ๊ส้มเป็น <laughs> พี่มิงขำ พี่มิงขำไม่แน่ใจเจ๊ส้มจะใส่ได้หรือเปล่า โอ้เป็นยาวเลยอะเจ๊ส้มไม่ใส่แน่เลยอะเสร็จทับทิมแน่ เป็นผาข้างๆด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นสายเดี่ยวเส้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ น่ารักสุดๆเลยผ้าดี ไปดูได้นะคะ มหาลากา BKK เด็กหญิงยานิสาวงใหญ่อยู่จังหวัดนครสวรรค์โอ้ย ใหญ่มากเลย โอ้โห นี่ ตุ๊กตาตามมาให้2ตัวนะคะ เป็นตุ๊กตาพี่หมีกับตุ๊กตาพี่หมาสีขาวน่ารักเลย เขียนมาว่า สวัสดีค่ะพี่ทับทิม หนูชอบพี่มากมากหนูกดติดตามช่องพี่นะคะ พี่สวยมากเลยเล่นกิจกรรมทุกอย่างเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เอ้าแต่ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ท้อเพราะคนเล่นกันเยอะมากเป็นคนเป็นหมื่นเลยค่ะ แต่ก็ยังรักนะคะ สำหรับคนที่เล่นเกมแล้วก็ทำตามกติกาทุกอย่างทับทิมก็ขออวยพรให้โชคดีแล้วก็ได้รับรางวัลนะคะ ซึ่งจริง ๆ แต่ละเทปก็มีรางวัลมาแจกเยอะแยะมากมายเลยยังไงก็เล่นไปเรื่อยๆทับทิมว่าวันหนึ่งก็ต้องเป็นวันของคุณแน่นอนนะคะ นี่แต่ว่าตุ๊กตาน่ารักมากเลยขอบคุณมากนะคะ หมดไปแล้วนะคะจากของขวัญจากทางบ้านในเทปนี้แต่ว่าเทปนี้พิเศษมากทับทิมก็มีของขวัญให้คนทางบ้านเหมือนกันนี่ ยิ้มแก้มปริกันได้เลยอันนี้นะคะเป็นคอลเลกชัน The Celebration of Light จากแบรนด์ศรีจันทร์นะคะศรีจันทร์ก็เป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่อยู่คู่คนไทยมา 70 ปีแล้วนะคะนี่ทับทิมไปงานอีเวนต์มานะคะก็เลยได้อันนี้มาหนึ่งกล่องนี่แย่งชิงกับคนอื่นนะคะ Luminescent ก็จะมีอันนี้เป็นFabulous UV นะคะก็คือครีมกันแดดนั่นเองแบบเนื้อบางมากเลยแล้วก็มีอันนี้เป็นแป้งค่ะนี่เปิดให้ดูก็ได้เฮ้ยแต่เขาซีลไว้อะนี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะของใหม่เป็นแป้งพัฟนะคะมีทั้งหมด3อันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Under Makeup ครีมรองพื้นนะคะแบบบางมากทับทิมได้ใช้แล้วมันรู้สึกว่าแบบผิวบางมากเลยไม่อุดตันเลยนะคะที่สำคัญจริงๆแล้วเป็นแบรนด์ไทยแต่ว่า Made in Japan นี่สวยงามแล้วก็เนื้อบางเบามากๆกระจายแสงดีมากเลยสำหรับใครที่อยากได้เซตนี้นะคะมูลค่าทั้งหมด 5,000 กว่าบาทเนี่ยก็แค่แชร์คลิปนี้ Subscribe ช่องนะคะแล้วก็กดไลค์แฟนเพจแค่นี้เองนะคะคุณก็จะได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับเซตนี้ไปเลย 5,000 บาทจากศรีจันทร์อย่าลืมเล่นกิจกรรมกันแต่ว่าตอนนี้ไปพบกับช่วงใหม่ดีกว่ามีช่วงใหม่มาเรื่อยๆเลยนะคะกับช่วงคุกกิ้งมัวมั่ว
Wow, even Wow, even Wow, Even better. Wow! Even better. Wow! Even better than Mama! Result!
เย้ เสร็จแล้วค่ะ คุกกิ้งมัวมั่ว นี่คือออมเล็ตนะคะ ที่ทับทิมทำตามแบบฉบับเกม Cooking Mama เลย ลองมาดูซิว่าเราจะสามารถกินมันได้จริง ๆ หรือเปล่านะคะ <laughs> ถ้าเราทำตามเกม Cooking Mama นะมาขอเชิญ commentator นะคะ คุณมี
เอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้จะให้มาเป็น commentator ทดลองการชิมอันนี้ เพราะว่าทับทิมมีความสงสัยมากว่าถ้าเราทำอาหารตามเกม Cooking Mama จะกินได้จริงหรือเปล่าต้องออกมาเป็นอย่างนี้
เฮ้ยสีสันดูน่ากินมากเลยนะ
เหมือนไหมคะ
ไม่เลย ไม่นะ
ไม่เลยเหรอ จริงๆเขาต้องเป็นแบบเป็นก้อนอะแต่เราทำตามเกมแล้วมันออกมาเป็นอย่างนี้
เป็นใช่
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำผิดทำถูกอ่ะเชิญ commentator กินก่อน
พี่
กินได้ปะเนี่ย
ขอคำใหญ่ๆเลย
อุ้ยใส่ไข่ประมาณ4
น่าจะอร่อย
ฟอง
อืม
ยังอุ่นๆอยู่ไหม
ดุยๆในปากอ่ะ ดุยๆข้างในด้วยอ่ะ
เฮ้ยสุกหรือยังอ่ะไหนขอลองก่อน
อืม
นี่ทำตามในเกมเลยนะคะ คุณมิ้ง
อืมแต่ว่ารสชาติกลมกล่อมนะ แต่ว่ามันไม่สุกอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
อร่อย
แต่อร่อยอ่ะกลมกล่อมอ่ะ
อร่อยแต่ดึงดุย
เดี๋ยวก่อน
อร่อยหรือไม่อร่อยแบบไม่แน่ใจอร่อยแบบไม่แน่ใจ
อร่อยแต่
เอาแบบไออร่อยหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างงี้
รสชาติงงๆแต่ถ้าพี่ชอบมันได้ซอสมะเขือเทศช่วยชีวิต <laughs> จบเลยถ้าไม่มีซอสนะคะแนนหน้าตาให้กี่คะแนนคะ
ใช่ถ้าไม่มีซอสนี่จบเลย หน้าตาให้สีแล้วกัน
4
เพราะว่ามีตรงนี้สวย
น้อยจังอ่ะ
มีตรงนี้สวยเหมือน
ได้ข่าวตัวเองทำเอง คะแนนความอร่อย
ให้7
เอ๊
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
คุณ commentator คิดว่าน้องๆสามารถทำอาหารตามเกม Cooking Mama ได้หรือเปล่า กินได้หรือเปล่า
กินได้ไหมหรอคิดว่าบางเมนูนะ บางแบบแฮมเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยดูแล้วแบบไม่น่ารอดอ่ะ
เฮ้ยอาจจะทำไม่ได้ใช่ไหม
เพราะแบบต้องใช้กระทะต้องใช้มีดอะไรเงี้ยถ้าเกิดเด็กๆเล็กๆเนี่ยอาจจะแบบลำบาก
ไม่ไหว
ทำตามยากถ้าเกิดลองทำก็ออมเล็ตก็ได้ง่ายๆ
ออมเล็ตอย่างนี้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าพิมพ์ทำออกมาไม่เหมือนออมเล็ตเหมือนไข่คนเนี่ยเป็นแบบเป็นแยกๆๆกันอ่ะก็ถือว่าผ่านนะนี่คุกกี้โมมั่ว
มาแล้วจ้ะมาแล้วมาแล้ว เสื้อยืด TubTimTube สุดน่ารัก มีไซส์ S M L XL ราคา 555 บาท คุ้มสุดๆ ซื้อวันนี้แถมฟรี โปสการ์ด TubTimTube พร้อมลายเซ็นทับทิมมัลลิกา สั่งเสื้อได้แล้ววันนี้ add ไลน์เซเลบทับทิมจัดส่งฟรี แล้วมาใส่เสื้อแก๊งด้วยกันนะคะ